สอยมาดูเฉยๆ ไม่ได้สอยจะซื้อ สวยมาก แต่ราคาก็ ไม่น่ารักเท่าไหร่ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ตลาดมือสองสันป่าข่อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี้เราจะพาทุกคนมาดู ร้านเสื้อผ้ามือสองที่ ราคาถูกมากๆ อันนี้ก็จะเป็น รหัสของราคานะครับ ตัว Z ก็ 5 บาท ตัว P ก็ 20 บาท ตัว Y ก็ 40 บาท อันนี้บอยกำลังค้นอยู่ กำลังรื้ออยู่ อันนี้ 5 บาท อันนี้คือเสื้อเชิ้ตราคา 5 บาททุกคน อันนี้ราคา 20 บาท เฮ้ย ผ้าน่ารักมากเลย มี texture มีแบบเป็นลายแมลงปอด้วย อ่ะ present ต่อ
อ่ะ นี่5 บาท
อันนี้เชิ้ต 5 บาท
แล้วก็ อันนี้20
อันนี้ 20 อุ้ยผ้าดี 3 ตัวก็กี่บาท
45
45เข้ามาข้างในร้านนะครับ ก็จะเป็น โซนเสื้อฮาวาย มีฮู้ดด้วย แล้วก็มีเสื้อยีนนะครับ อันนี้เป็นโซนเสื้อฮาวาย นี่ โซนนี้จะเป็นโซนโปรดของบอยมันนะครับ เพราะว่ามันชอบเสื้อฮาวายมาก ราคาก็จะมีตามรหัสป้ายประมาณนี้ มีตั้งแต่ 20 บาท เอ้ย ตั้งแต่ 5 บาทถูกสุด ตั้งแต่ 5 บาทไปจนถึงราคา 280 เลยก็จะตามเกรดของผ้าของลายนะครับ โซนเสื้อกั๊กที่กำลังฮิตในช่วงนี้ก็มีนะครับ อาจจะเสียงเพลงดังไปหน่อยต้องขออภัยด้วย อันนี้เรา จะมาดูเสื้อกั๊กที่เราชอบ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหาหน่อยเพราะว่า มันจัดเรียงแบบ ค่อนข้างจะสเปะสปะไม่ได้เรียง สีเรียงรหัสเรียงไซส์อะไรนะครับ มาร้านมือสองอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับทุกคน ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็ อาจจะไม่ค่อยมีผู้ติดเชื้อขึ้นเพิ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่ควร ละเลยนะครับ การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก <laughs> อันนี้บอยกำลังจะสอยนะครับ สอยมาดูเฉยๆ ไม่ได้สอยจะซื้อ ตัวที่แขวนอยู่ข้างบนน่ะ ส่วนมากจะไม่ใช่ราคาตามป้ายรหัสนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ราคา 500 บาท แต่ว่าลายสวยมาก
ผ้าพรีมมาก ตัว ว่าตรงนี้
เอ้ยตัวนี้ก็สวย
นี่ต้องนะมัน
แต่ตัวสีแดงตัวนั้นก็สวย
มีแล้ว
เอามีแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ตัวขวาสุดสวย
อืม
เออ ตัวนี้ก็ 500 บาท
ใช่
นี่ก็จะเป็นโซนของเสื้อกันหนาวแล้วก็ กางเกงยีนนะครับ นี่ เยอะมากๆ ใครที่มาร้านนี้รับรองว่า คุ้มสุดๆ ราคาไม่แพงแล้วก็นี่ มีของให้เลือกเยอะ อยู่ได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อร้านอื่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปร้านประจำของเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านนี้ราคาถูกมากๆ แล้วก็มีเสื้อให้เลือกเยอะด้วย เดี๋ยวเราพาคนไปดูนะครับ นี่ เราเจอเสื้อกั๊กตัวนี้ทุกคน ราคาแค่ 50 บาทเอง ก็คือแบบดูดิ สีสวยมากสีเหลือง ร้านนี้เราจะชอบมาดูกั๊กนะครับ ก็จะมีโซนกั๊กอยู่ตรงนี้ เขาจะเอามาลงใหม่เรื่อยๆ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาก็จะเป็นรหัสแบบนี้นะครับ อย่างของเราเป็นตัวทีก็ 50 บาทเอง อันนี้บอยกำลังลองเสื้อกั๊กอยู่ อันนี้เป็นกั๊กเดินป่าตัว P ตัว P ราคา 160 อันนี้จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ โซนเสื้อกันหนาวแบบ หนาๆจุกๆสำหรับบรรยากาศที่แบบใครจะขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะทุกคนร้านนี้เนี่ย ร้านที่2เราก็ได้ของอีกแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นเสื้อกั๊กของเราที่เราได้เอง นี่บอยกำลังจ่ายตังค์อยู่ ไปต่อกัน ร้านต่อไปเลย ทุกคนร้านนี้ก็เสื้อผ้าสวยมากๆ เราอยากจะบอกว่าร้านนี้เสื้อผ้าสวยมากๆ สวยจริงๆ แต่ว่าร้านนี้ก็จะราคาสูงกว่าร้านอื่นๆหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าเลือกดูดีๆเนี่ย ร้านนี้จะมีเสื้อแนวสไตล์วินเทจเยอะมากๆ นะอย่างเสื้อฮาวายอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีลายเด็ดๆเยอะนะครับร้านนี้เนี่ยอย่างดูเสื้อตัวนี้ดิ สีสัน แต่ราคาทุกคนคือ650เราก็สู้ไม่ไหวเด้อ
แจ็คเก็ตใส่ถุงกระสอบ
น่ะอยู่แจ็คเก็ตตัวนี้ก็สวยแต่ราคาก็คือ450เราเน้นช็อปแบบประหยัดนะจ๊ะเราจะไม่ซื้ออะไรที่แพงมาก ความ Amazing ของเสื้อปักทั้งตัว
ไม่เว้ยมันเป็นเสื้อถักเว้ย
สวยมาก เสื้อถัก โอเค เสื้อถัก เสื้อถัก
เนี่ยดูดิ
สวยมาก แต่ราคาก็
อืม
ไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่มันก็ราคาถือว่าจับต้องได้สำหรับคนที่เขาชอบแบบนี้จริงๆอ่ะ
น่าจะเป็นเสื้อแบรนด์อะไรสักอย่าง
ก็คงต้องแบนแล้วแหละลูกขนาดนี้แล้วอะเนาะ
นี่ไง
ก็สวย แต่ลายไป เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ช็อปที่ตลาดมือสองสันป่าข่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เสื้อกั๊กของเรามาแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อของบอยนะครับก็สำหรับใครที่อยากตามมาที่นี่เนี่ยก็ตามมาได้นะครับที่ตลาดสันป่าข่อยอยู่ที่เชียงใหม่ search หาใน Google Map ได้เลยก็ ลองมาเลือกดูของมือสองที่นี่กันนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆแล้วก็ราคาเนี่ยมีทั้งถูกแล้วก็แพงเลือกดูดีๆคุณจะได้ของที่ถูกใจกลับไปแน่นอนเหมือนเราสองคนวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามดูคลิปต่อไปของพวกเราด้วยว่าเราจะพาไปซื้อของมือสองที่ไหนกันสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ